สวัสดีครับ และขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง สู่คืนหนึ่งมีผี ในค่ำคืนแบบนี้ไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่าการได้ฟังเรื่องราวลี้ลับที่ถูกส่งมาจากทางบ้าน คืนนี้ครับ เราได้รับเรื่องเล่าสุดหลอนมาหนึ่งฉบับ จากผู้ฟังของเราที่ใช้ชื่อว่า คุณกบ คุณกบได้เกริ่นนำเรื่องของเขาไว้ว่า มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่หลายคนคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น มักจะมีขอบเขตที่ทับซ้อนอยู่กับบางสิ่งเสมอ วัดคือสถานที่แห่งความสงบ แสงสว่างแห่งธรรมะ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า หลังวัดล่ะ โดยเฉพาะหลังวัดที่ติดกับน้ำมันจะเป็นยังไง เรื่องที่คุณกบจะเล่าต่อไปนี้ครับ เป็นประสบการณ์ตรงของเพื่อนสนิทของคุณกบเอง เพื่อนที่ชื่อว่าคุณเอ็ม เรื่องราวของเขาเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เขาตัดสินใจหันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ณวัดป่าแห่งหนึ่งที่เกือบจะร้าง และเรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นที่ท่าน้ำร้างหลังวัดแห่งนั้น ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องเล่าจากคุณกบ ผมขอเวลาสักครู่เดียวครับสำหรับใครที่เพิ่งหลงเข้ามาฟังเราเป็นคืนแรก หรือใครที่ฟังกันมานาน แต่ยังลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ช่องคืนหนึ่งมีผีของเราไว้ด้วยนะครับ การสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆ นี้ มันเป็นเหมือนแสงเทียนดวงเล็กๆ ที่ทำให้ผมและทีมงานมีกำลังใจออกไปค้นหาและนำเรื่องราวอันดำมืด มาเล่าให้พวกคุณฟังในคืนต่อๆไป ขอบคุณมากครับ เอาล่ะ ปิดไฟ ห่มผ้า และเตรียมใจของคุณให้พร้อม เพราะเรื่องเล่าจากทางบ้านโดยคุณกบกำลังจะเริ่มขึ้นครับ บทที่ หนึ่ง การเริ่มต้น และเขตอภัยทานที่สิ้นสุด เรื่องนี้ย้อนกลับไปประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้วครับ ไอ้เอ็มเพื่อนผมมันเป็นคนกรุงเทพแท้ๆ ชีวิตไม่เคยลำบาก ทำงานกราฟิกดีไซน์มาตลอด แต่อยู่ๆ มันก็เจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ครับ ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องความรักที่คบกันมานาน มันพังหมดในเวลาไล่เลี่ยกัน ไอ้เอ็มมัน fail หนักครับ มันหายไปจากกลุ่มเพื่อนเกือบเดือน ก่อนจะโทรกลับมาบอกพวกผมสั้นๆว่า กูจะบวชว่ะ พวกผมก็ดีใจกับมันนะ คิดว่าการบวชครั้งนี้คงจะช่วยให้จิตใจมันสงบลงได้ แต่วัดที่มันเลือกไม่ใช่วัดในเมือง ไม่ใช่วัดดังที่มีคนพลุกพล่าน มันกลับเลือกไปบวชที่วัดป่าแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่หลวงลุงของมันเคยเป็นสมภารอยู่ที่นั่น ผมกับเพื่อนๆก็ไปงานบวชมันครับ ขับรถกันไปไกลพอสมควร วัดที่ว่านี้บรรยากาศมันขลังแบบแปลกๆครับ มันเก่ามาก กุฏิพระส่วนใหญ่เป็นไม้ยกพื้นสูง โบสถ์ก็ดูทรุดโทรมแต่ก็ยังคงความงามไว้ แต่สิ่งที่ทำให้วัดนี้ดูเย็นกว่าปกติ คือที่ตั้งของมันครับ ด้านหน้าติดถนนเล็กๆก็จริง แต่ด้านหลังวัดทั้งหมดติดกับแม่น้ำสายใหญ่ครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆ ดูลึกและสีเข้มจัด หลังจากเสร็จพิธีอุปสมบท พวกผมก็ไปนั่งคุยกับพระเอ็มที่กุฏิของท่าน กุฏิที่พระเอ็มได้อยู่เกือบจะริมสุดของวัดครับ ห่างจากกุฏิอื่นพอสมควร และที่สำคัญมันอยู่ใกล้กับท่านน้ำ ผมจำได้ว่าตอนบ่ายคล้อยๆ ผมเดินไปสูบบุหรี่ข้าวนั้น ผมเห็นท่านน้ำเก่าๆ มันเป็นท่าไม้ที่ผุพังไปกว่าครึ่ง มีหลังคาเล็กๆ ที่แทบจะพังแหลมิพังแหล่ เสาบางต้นก็หัก ราวไม้ก็หายไปเป็นช่วงๆ ดูแล้วไม่น่าจะมีใครใช้งานมานานมากแล้ว หลวงพี่เอ็ม ท่านน้ำนั่นเขายังใช้กันอยู่หรอครับ ผมถามออกไปเล่นๆ พระเอ็มส่ายหน้า ไม่แล้วละโยมกบ หลวงพ่อท่านบอกว่ามันเก่ามากแล้ว ท่านน้ำใหม่เขาไปสร้างไว้อีกฝั่งนู่นเลย ฝั่งที่ติดตลาด ท่านน้ำนี้ท่านห้ามพระเณรลงไปใช้ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ทำไมล่ะครับ กลัวมันพังเหรอ พระเอ็มมองหน้าผม นิ่งไปแวบหนึ่ง ท่านว่ามันไม่ใช่ที่ของวัดแล้ว คำพูดนี้ทำเอาผมขนลุกแปลกๆ หมายความว่าไงหลวงพี่ อาตมาก็ไม่แน่ใจ แต่หลวงพ่อท่านกำชับหนักหนาว่า หลังตะวันตกดิน เขตของวัดจะสิ้นสุดแค่แนวต้นโพต้นสุดท้ายนั่น ส่วนที่เลยออกไปจนถึงท่านน้ำ ท่านว่ามันเป็นที่ของเขา ท่านบอกว่าถ้าจิตไม่แข็งพอ อย่าว่าแต่เดินลงไปเลย แค่ไปยืนมองตอนกลางคืน ก็อาจจะไม่ได้กลับมา ผมหัวเราะแห้งๆ พยายามไม่คิดอะไร หลวงพี่ก็อย่าไปเดินเล่นแถวนั้นสิครับ น่ากลัว พระเอ็มพยักหน้า อาตมาก็ไม่คิดจะไปหรอก แค่ภาวนาในกุฏินี่ก็น่าจะพอแล้ว เย็นวันนั้นพวกผมก็ลากลับกรุงเทพทิ้งให้พระเอ็มเริ่มต้นชีวิตใหม่ในผ้าเหลือง โดยที่ผมไม่รู้เลยว่า นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นไอ้เอ็มในแบบที่ผมเคยรู้จัก บทที่สอง กลิ่นประหลาดและเสียงที่ท่านน้ำ พระเอ็มบวชไปได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ มันก็เริ่มชินกับการตื่นแต่เช้ามืด ทำวัดเช้า บิณฑบาต กวาดลานวัด ช่วงแรกๆ จิตใจมันก็สงบดีครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นคนเมือง ไม่เคยอยู่นิ่งๆ พอตกบ่ายที่วัดเงียบมากๆ พระรูปอื่นก็จำวัดกันหมด พระเอ็มมันก็เริ่มฟุ้งซ่าน การนั่งสมาธิในกุฏิที่ร้อนอบอ้าว มันทำให้จิตใจไม่นิ่ง ท่านก็เลยมองหาสถานที่ใหม่ๆ แล้วสายตาท่านก็ไปหยุดที่ท่าน้ำร้างนั่น ตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายสามโมง แดดยังจัดจ้า พระเอ็มคิดว่าเวลากลางวันแสกๆแบบนี้คงไม่มีอะไรหรอก หลวงพ่อคงแค่ขู่ไม่ให้พระแนนไปเล่นน้ำ พระเอ็มถืออาสนะเดินไปที่ท่าน้ำครับ พอไปถึงสิ่งแรกที่ปะทะจมูกคือ กลิ่นครับ มันไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่า แต่เป็นกลิ่นคาวปลาที่แรงมาก แรงจนผิดปกติ ผสมกับกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าๆ และกลิ่นเหมือนกลิ่นดอกไม้เน่าๆครับ แต่พระเอ็มก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ท่านคิดว่าคงเป็นกลิ่นปลาตายที่ลอยมาติดแถวนี้ ท่านปัดกวาดเศษใบไม้บนพื้นไม้กระดานที่ยังพอใช้ได้ นั่งลงแล้วก็เริ่มกำหนดจิตภาวนา บรรยากาศตอนนั้นมันเงียบสงบจริงๆครับ ได้ยินแค่เสียงลมพัดใบไม้กับเสียงน้ำไหลเอื่อยๆกระทบตลิ่ง พระเอ็มบอกว่าจิตท่านนิ่งลงเร็วมาก รู้สึกเย็นสบายอย่างบอกไม่ถูก ท่านนั่งอยู่อย่างนั้นนานแค่ไหนไม่รู้ จนกระทั่งรู้สึกตัวอีกที เสียงเหมือนมีคนโยนก้อนหินเล็กๆ ลงไปในน้ำตรงใต้ท่านน้ำที่ท่านนั่งอยู่ พระเอ็มลืมตาขึ้น แสงแดดเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม ใกล้ค่ำแล้ว ท่านชะโงกหน้าลงไปดูใต้ถุนท่านน้ำ ก็ไม่เห็นมีอะไร นอกจากความมืดที่เริ่มจับตัวหนาขึ้นใต้นั้น เสียงมันดังขึ้นอีก คราวนี้ดังสองครั้งติดกัน ท่านเริ่มรู้สึกไม่ดี ลมที่เคยพัดเย็นๆ ตอนนี้มันกลายเป็นลมที่นิ่ง แต่อากาศกลับเย็นเยียบขึ้นมาจับผิว พระเอ็มรีบลุกขึ้น คว้าอาสนะเตรียมจะกลับกุฏิ ตอนนั้นเองครับที่ท่านได้ยิน มันเป็นเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าบนพื้นไม้ แต่มันไม่ใช่เสียงเท้าคนเดินปกติครับ มันเป็นเสียงเหมือนผ้าเปียกน้ำที่กำลังถูกลากไปมา อยู่ใต้ท่านน้ำที่ท่านยืนอยู่ พระเอ็มขนลุกซู่ไปทั้งตัว ท่านรีบก้าวเท้าเร็วๆออกมาจากท่านน้ำ พลางท่องพุทโธ พุทโธในใจ แต่เสียงลากผ้าเปียกใต้น้ำนั่น มันก็ยังดังตามท่านมา มันดังตามมาจนถึงสุดเขตท่านน้ำ พอเท้าของพระเอ็มแตะพื้นดินที่เป็นเขตวัด เสียงนั่นก็หยุดครับ หยุดกึก เหมือนมีคนยืนมองท่านอยู่จากในความมืดใต้ท่านนั่นเอง คืนนั้นพระเอ็มสวดมนต์จนถึงเกือบสว่าง ท่านไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะกลัวจะโดนดุว่าขัดคำสั่งหลวงพ่อ บทที่สาม เส้นผมและคำเชิญชวนที่เยียบเย็น หลายวันผ่านไป พระเอ็มพยายามไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับท่านน้ำนั่นอีก ท่านพยายามทำกิจของสงฆ์ให้เป็นปกติ แต่ในใจลึกๆมันมีความขางขาครับ ไอเอ็มมันเป็นคนประเภท ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ยิ่งกลัว ยิ่งอยากรู้ คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับ มืดชนิดที่ว่ามองไม่เห็นมือตัวเอง พระเอ็มสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จ ท่านกลับมาที่กุฏิแต่ท่านนอนไม่หลับ เสียงซืด แครก นั่นมันยังก้องอยู่ในหัวท่าน ท่านคิดวนไปวนมาว่ามันคือเสียงอะไร ตัวเงินตัวทองหรือ หรือชาวบ้านมาแอบหาปลา ความอยากรู้มันเอาชนะความกลัวครับ พระเอ็มตัดสินใจว่า คืนนี้ต้องรู้ให้ได้ ท่านหยิบไฟฉายกระบอกเล็กๆ ที่ติดตัวมา แล้วเดินออกจากกุฏิ ท่านเดินฝ่าความมืดไปยังแนวต้นโพ เขตที่หลวงพ่อบอกว่าสิ้นสุดความเป็นวัด ท่านหยุดยืนอยู่ตรงนั้น มองไปยังท่านน้ำที่ตอนนี้เป็นแค่เงาดำทะมึน ตัดกับผืนน้ำที่สะท้อนแสงดาวเพียงริบหรี่ ทุกอย่างเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น พระเอ็มก้าวเท้าข้ามแนวต้นโพ ก้าวแรกที่เหยียบลงบนพื้นดินที่มุ่งหน้าสู่ท่านน้ำ อุณหภูมิก็เปลี่ยนไปทันทีครับ มันหนาวครับ หนาวเหมือนเปิดแอร์ ทั้งที่คืนนั้นเป็นคืนที่อบอ้าว และกลิ่นคาวปลาผสมดอกไม้เน่า มันก็ลอยมาอีกครั้ง คราวนี้มันแรงกว่าเดิม แรงจนแทบจะสำลัก พระเอ็มกลั้นใจเดินต่อไปจนถึงตัวท่านน้ำ ท่านส่องไฟฉายไปรอบๆ ไม้ผุผุเสาหักหัก และผืนน้ำที่นิ่งสนิท ไม่มีอะไร คิดมากไปเองว่าเรา ท่านพึมพำกับตัวเอง ท่านตัดสินใจเดินลงไปบนท่านน้ำ เหยียบลงไปบนไม้กระดานแผ่นแรก เสียงไม้ลั่นดังลั่นในความเงียบ พระเอ็มสะดุ้ง ท่านค่อยๆก้าวช้าๆไปจนถึงกลางท่านน้ำ แล้วลองส่องไฟฉายลงไปในน้ำ ตรงจุดที่เคยได้ยินเสียงจ๋อม ท่านเห็นแค่ความมืดดำของสายน้ำ ท่านถอนหายใจ ไม่มีอะไรจริงๆด้วย ท่านกำลังจะหมุนตัวกลับ เสียงเหมือนน้ำหยดครับ หยดลงบนไม้กระดาน ข้างหลังท่าน พระเอ็มตัวแข็งทื่อ คืนนี้ไม่มีฝน ไม่มีน้ำค้าง แล้วน้ำมาจากไหน ท่านค่อยๆหันกลับไป ส่องไฟฉายไปที่พื้น บนพื้นไม้ที่เมื่อกี้ยังแห้งสนิท ตอนนี้มันมีรอยเท้าครับ เป็นรอยเท้าเปียกน้ำ ขนาดเล็กกว่าเท้าผู้ชาย เหมือนรอยเท้าผู้หญิง มันเพิ่งเกิดขึ้น เพราะน้ำยังไม่แห้ง แล้วท่านก็เห็นรอยเท้าที่สอง รอยเท้าที่สาม มันกำลังเดินเข้ามาหาท่าน อย่างช้าๆ แต่ไม่มีคนครับ มีแค่รอยเท้าเปียกๆ ที่ปรากฏขึ้นทีละก้าว ทีละก้าว ใกล้เข้ามา พระเอ็มสติแตกครับ ท่านร้อง เฮ้ย แล้วหันหลังวิ่งสุดชีวิต แต่ตอนที่ท่านหันกลับมานั่นเอง ท่านถึงได้เห็น มันไม่ได้อยู่บนพื้น มันห้อยหัวลงมาจากหลังคาท่านน้ำครับ สิ่งที่ท่านเห็นในลำแสงไฟฉายที่สาดขึ้นไป คือใบหน้าขาวซีด ดวงตาเบิกกว้างที่ไร้แวว ปากที่อ้าออกเล็กน้อย และเส้นผม สีดำยาวที่เปียกโชกกำลังหยดน้ำลงบนพื้น รอยเท้าที่ท่านเห็นไม่ใช่รอยเท้า มันคือน้ำที่หยดลงมาจากเส้นผมนั้น พระเอ็มยืนแข็งทื่อ ขยับตัวไม่ได้ ใบหน้านั้นอยู่ห่างจากใบหน้าท่านไม่ถึงคืบ และแล้วริมฝีปากซีดๆนั่นก็ขยับ เปล่งเสียงที่ฟังดูอู้อี้ เหมือนคนอมน้ำ แต่ชัดเจน มา หาเหรอท่าน ลมหายใจที่ปะทะหน้าพระเอ็ม มันเย็นเหมือนน้ำแข็ง และเหม็นกลิ่นคาวคลุ้ง พระเอ็มสิ้นสติไปตรงนั้น บทที่ สี่ ความจริงที่ก้นคลองและการลาสิกขา พระเอ็มรู้สึกตัวอีกที ก็ตอนเช้ามืด ท่านนอนสลบอยู่บนพื้นดิน ก่อนถึงแนวต้นโพ เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างมันเอาท่านมาส่งแค่เขตของมัน ท่านตัวร้อนเป็นไฟ ไข้ขึ้นสูง พระรูปอื่นมาเจอท่านตอนเช้า ก็รีบพากันไปหาหลวงพ่อเจ้าอาวาส พระเอ็มเพ้อพูดจาไม่รู้เรื่อง ผม ผมมันหยดน้ำ เขาห้อยหัว เขาชวน หลวงพ่อมองหน้าพระเอ็มที่นอนสมอยู่ แล้วท่านก็ถอนหายใจยาว อาตมาเตือนแล้วว่าอย่าเข้าไป เย็นวันนั้นหลังจากที่พระเอ็มอาการดีขึ้นบ้างแล้ว หลวงพ่อก็เลยยอมเล่าความจริงให้ฟัง นานมาแล้วก่อนที่หลวงพ่อจะมาอยู่ที่วัดนี้ ท่าน้ำนั่นเคยเป็นที่ที่คึกคักมาก และมีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอสวยมาก มักจะมารอรับคนรักของเธอที่เป็นพ่อค้าล่องเรือมาจากต่างถิ่นที่ท่าน้ำนี้ทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่ง ชายคนรักของเธอก็หายไป หายไปหลายเดือน จนกระทั่งเธอมารู้ความจริงว่า เขาไม่ได้หายไปไหน เขาแอบไปมีคนใหม่ และกำลังจะแต่งงาน ผู้หญิงคนนั้นเสียใจมากครับ เธอมาที่ท่าน้ำแห่งนี้ในคืนเดือนมืด เธอแต่งตัวเต็มยศ หวีผมอย่างดี แล้วเธอก็ผูกคอตายกับคือหลังคาท่าน้ำนั่นเอง แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น ก่อนตายเธอสาปแช่งไว้ ด้วยความที่เธอรักท่าน้ำนี้มาก เธอจะขออยู่ที่นี่ และใครก็ตามที่ผิดหวังหรืออกหักแล้วมาที่นี่ เธอจะชวนให้อยู่เป็นเพื่อนเธอ หลวงพ่อเล่าว่าที่ผ่านมามีพระหลายรูป โดยเฉพาะพระบวชใหม่ที่มักจะจิตตกหรือบวชเพราะหนีปัญหา มักจะเห็นหรือได้ยินอะไรแปลกๆที่ท่าน้ำนั่น บางรูปก็แค่จับไข้ แต่บางรูปก็หายไปเลย ชาวบ้านเคยเจอศพพระลอยน้ำไปติดที่อื่น โดยที่หาสาเหตุการตายไม่ได้ หลวงพ่อพูดทิ้งท้ายว่า ผีบางตนผ้าเหลืองก็กันไม่ได้ โดยเฉพาะผีที่เกิดจากความอาฆาตในความรัก พวกมันจะยิ่งแรงกับผู้ชาย โดยเฉพาะพระที่มันคิดว่ากำลังหนีปัญหาเหมือนคนรักของมัน คืนนั้นพระเอ็มไม่ได้นอนครับ ท่านนั่งสมาธิจนสว่าง เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอ็มก็ขอลาสิกขาครับ ท่านบวชได้เพียงสิบวัน ผมไปรับมันที่วัด สภาพไอ้เอ็มที่ผมเห็น มันไม่ใช่ไอ้เอ็มคนเดิมอีกต่อไป จากคนที่เคยร่าเริง กลายเป็นคนเงียบขรึม หวาดระแวง ระหว่างทางกลับกรุงเทพ มันไม่พูดอะไรเลย จนกระทั่งรถข้ามสะพานแม่น้ำสายใหญ่ ไอเอ็มสะดุ้งสุดตัว ตัวสั่น เหงื่อแตกพลัก มึง มึงจอดรถก่อน กูปวดหัว กลิ่น กลิ่นมันแรง ผมจอดรถข้างทาง กลิ่นอะไรของมึงวะเอ็ม มันมองหน้าผมด้วยแววตาที่ยังหวาดกลัว กลิ่นคาวปลากับกลิ่นดอกไม้เน่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับ ไอเอ็มมันกลายเป็นคนกลัวน้ำทุกชนิด มันไม่กล้าเข้าใกล้แม่น้ำลำคลอง แม้แต่สระว่ายน้ำ มันบอกว่าทุกครั้งที่มันเห็นผิวน้ำนิ่งๆ มันจะได้ยินเสียง เสียงอูอีเหมือนคนอมน้ำที่กระซิบอยู่ข้างหูมันว่า แล้วจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามฟังคืนหนึ่งมีผีในค่ำคืนนี้ครับ เรื่องราวของพระเอ็มทำให้ผมได้ข้อคิดอย่างหนึ่งว่า บางครั้งสถานที่ที่ดูเหมือนจะศักดิ์สิทธิ์ ก็อาจจะมีเขตแดนที่เรามองไม่เห็น เขตแดนที่ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์สิ้นสุดลง และบางสิ่งที่รอคอยมานานแสนนานก็เริ่มต้นขึ้น ผ้าเหลืองอาจจะปกป้องเราจากผีร้ายได้ แต่มันอาจจะปกป้องเราจากความเศร้า ความผิดหวัง และความอาฆาตที่มันเข้มข้นจนจับตัวเป็นสิ่งลี้ลับไม่ได้ เพราะบางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ผี แต่เป็นความรู้สึกที่มันไม่ยอมตายไปพร้อมกับร่าง สำหรับคืนนี้ต้องขอลาไปก่อน ลองเช็คดูนะครับ ว่ากลิ่นที่คุณได้กลิ่นอยู่ตอนนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมหรือกลิ่นธูปหรือว่าเป็นกลิ่นคาวที่ลอยมาจากความมืดนอกหน้าต่าง ราตรีสวัสดิ์ครับ